และนี่คือ 7 วิธีที่จะทำให้คุณเล่น Counter Strike โหดขึ้น วิธีที่ 1 การสเปรย์ปืนนะครับผมแต่ละปืนเนี่ยสเปรย์ไม่เหมือนกันนะครับผมเราต้องดูก่อนว่าปืนแต่ละปืนเนี่ยมันสเปรย์ยังไงนะครับผมคือเจ้าปืน AK เนี่ยนะครับผมมันสเปรย์ขึ้นไปอย่างนี้ขึ้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ขวา แล้วก็ซ้ายขึ้นมานะครับผมแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงลากไปอย่างนี้ครับผมมันจะไปอย่างนี้ครับผมตามรูปเลยนะครับผมเราต้องแบบควบคุมมันให้ได้นะครับผมก็คือการกดไปทางทิศทางเดียวกับที่มันลั่นเข้าไปนะครับผมคนเนี่ยไม่สามารถที่จะสเปรย์ได้ตรงเป๊ะนะครับผมไม่มีทางนะครับผมนอกจาก aimbot เท่านั้นนะครับผมซึ่งการสเปรย์เนี่ยต้องอยู่ที่การฝึกของเราเองนะครับผมจะเก่งแค่ไหนเนี่ยก็สเปรย์ไม่ได้ตรงเป๊ะแน่นอนนะครับผมเราต้องใช้การฝึกฝนเอานะครับผมแต่อย่าลืมนะแต่ละปืนเนี่ยสเปรย์ไม่เหมือนกันนะครับผมเอามาดูการสเปรย์ปืนของ M4 นะครับผม M4 เนี่ยไม่เหมือน AK นะครับผมเรามาดูการลั่นของกระสุนกันว่ามันขึ้นไปทางทิศทางไหนนะครับ มันก็คล้ายกับ AK นิดขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่มันไม่เหมือนตรงที่ AK เนี่ยมันจะลั่นไปไกลกว่า M4 นะครับผมเรามาดูทิศทางของมันก็คือคุมขึ้นบนอย่างเดียวเลยแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงแล้วก็ขึ้นไปซ้ายแล้วก็ปัดไปตามที่ผมชี้เลยนะผมมันขึ้นอย่างนี้เลยวิธีที่2ต่อไปนะครับผมเป็นวิธีการที่เราเนี่ยควรจะมีนะผมในเกม Counter Strike นะครับผมก็คือมี game sense นะผม game sense นี่คืออะไรนะผมสมมติว่า ศัตรูเนี่ยวาง bomb ไว้ตรงนี้นะผม แล้วศัตรูเนี่ย หลบตรงนี้นะผม หลบตรงนี้ หลบตรงนี้ แล้วถ้าเราเดินมาเนี่ยเราควรที่จะมี game sense นะผมเฮ้ย bomb วางไว้ตรงนี้ว่ะ มันไม่ควรที่จะหลบตรงนู้นนะเว้ยแต่มันหลบตรงนี้ ประมาณนี้แล้วก็คือตอนเริ่มเกมนะครับผมเราจะมีเวลาวิ่งแล้วก็ฝั่งโจรเนี่ยมันจะวิ่งมาพร้อมกับเรามันจะโผล่ตอนไหนเนี่ยเราจะรู้นะผมถ้าเกิดมันวิ่งพร้อมกันเนี่ยมันวิ่งโผล่ไหมเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะยิงอย่างนี้ไปเลยนะผมยิงแบบฉลับพีคมองอย่างนี้นะผม มันช่วยเรารู้จุดของศัตรูนะครับผมวิธีที่3ต่อไปนะผมก็เป็น setting นะครับผมซึ่ง setting เนี่ยเราก็ไปหาตามในเน็ตเอานะว่า Pro Player เนี่ยใช้ setting อันไหนครับผมหรือจะปรับแต่งตามใจเราที่เราชอบเลยนะครับผม DPI Mouse ก็เกี่ยวเช่นกันนะผมเราชอบแบบไหนเนี่ยแล้วควรปรับแบบนั้นนะผมไม่ควรปรับตามคนอื่นไปมากมายนะผม เราควรที่จะใช้ การตั้งค่าของเราเป็นหลักนะผมไม่ควรเอาคนอื่นเป็นหลักนะผม อันนี้ก็ถือว่าสำคัญเลยจริงๆนะผมหลายคนเนี่ยไปปรับตาม Pro Player Counter Strike นะผมแล้วมันก็ ทำไมมันไม่เก่งขึ้นวะผมก็เป็นนะ แต่ผมก็มารู้ว่าการปรับตามคนอื่นเนี่ยมันไม่ทำให้เราโหดขึ้นเสมอไปนะผมมันอยู่ที่การเล่นของเรานั่นเองนะผม เราไปดู trick ต่อไปกันเลยนะผมวิธีที่4สำหรับ trick ต่อไปนะผมเป็น trick ที่เราต้องมีนะผมเราต้องมีแน่นอนนะผมสำคัญเลยนะผมก็คือรู้ด่านนะครับผมรู้ด่านแล้วก็รู้มุมนะครับผมรู้มุมของแต่ละด่านอันนั้นนะครับผมก็คือเราต้องหามุมหัวเขาให้เจอนะผมอย่างเช่นเขาโผล่มาไหนโผล่มาดิโผล่มาดิ โผล่มานั้นใช่ไหมเราก็ต้องเล็งที่จุดมุมหัวของเขานะผม รู้มุม อย่างนี้เรียบร้อยนะผมก็คือเราโผล่เปิดประตูมาเนี่ยเราควรรู้มุมที่จะยิงเขาเลยนะผม มันจะช่วยเราเนี่ยเยอะมากเลยนะผมในการ เล่น Counter Strike นะครับผมวิธีที่ 5 ในลำดับต่อไปเนี่ยเป็นการ set smoke นะครับผม set smoke เนี่ยสำคัญยังไงนะครับผม set smoke เนี่ยถ้าเรา smoke ไปโดนจุดสำคัญต่างๆ ที่มันเป็นมุมที่เราไม่สามารถยิงได้นะครับผมอย่างเช่นเป็น มุม stair นะครับผม stair ตรงนี้นะครับผมอย่างเช่นเราออกมาจาก A main ใช่ไหมครับผมแล้วเราก็โผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับผม เรา ต้องเล็ง CT ใช่ไหมครับผมแต่เราต้องระแวงเจ้าคนที่อยู่ใน stair ด้วยนะครับผม ซึ่งการ smoke เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ต้องไประแวงนะครับผมก็คือฝั่งนั้นเนี่ยจะมองไม่เห็นนะผมว่าเราเดินออกมาแล้วนะผมเรามาดูเทคนิคการ smoke กันเลยนะผม smoke Mirage นะผม smoke ง่ายๆนะผมสามารถเข้าไปดู YouTube ได้นะผมมีสอนอยู่เยอะมากเลยนะผม คือเราก็ smoke ตามสูตรที่เราได้รับเรียนรู้มานะผมแล้วก็ smoke ไป พอเรา smoke เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมนี่ครับผมเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ไม่สามารถยิงได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเดิน เดินเข้ามาได้เลยนะครับผมไหนลองยิงดิ มองไม่เห็นใช่ไหมแล้วก็สามารถเข้า site ได้เลยอย่างสบายใจนะผมและศัตรูเนี่ยจะคิดว่าเราเนี่ยอยู่ A main อยู่เลยนะผมแล้วเราก็ยิงศัตรูตายไปได้เลยนะผม โอ้โหเฟียวใช่ไหมล่ะเฟียวใช่ไหมล่ะวิธีที่ 6 เทคนิคต่อไปที่เราควรจะมีอย่างยิ่งเลยนะผมในการเล่นเกม FPS เนี่ยเราขาดไม่ได้เลยก็คือเสียงการเดินหรือ footstep นั่นเองนะผม ซึ่งเสียง footstep เนี่ยเราสามารถฝึกได้นะครับผมเด็กลูกเด็กเล็กแดงก็ฝึกได้นะผมเอาแม่ยายมาฝึกก็ยังฝึกได้เลยนะครับผมไหนลองเดินดิ ได้เสียงไหมครับ พอเราได้ยินเสียงเนี้ยปุ๊บเนี่ยครับผมเราจะรู้เลยว่ามันอยู่ข้างในนะผมแล้วถ้าเกิดเขาเล็งเนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่า เขากำลังเล็งอยู่นะครับไหนลองเล็งดิ เล็งใหม่ดิ ได้ยินเสียงเล็งใช่ไหมครับผม เราก็สามารถโผล่ที่จะ peek ยิงได้เลยนะผม โผล่ขึ้นมา peek ยิงนะครับผม อย่างนี้นะครับผม ก็คือ ยิงอย่างนี้นะครับผม กว่าจะโดนไอ้เหี้ย <laughs> กว่าจะโดนนะครับผมก็คือเราสามารถใช้ควบคู่กับ การรู้มุมแล้วก็การฟังเสียงนะครับผมสำคัญมากเลยอันนี้สำคัญจริงๆนะครับผมวิธีที่ 7 วิธีต่อไปนะครับผมก็เป็นวิธีการที่เราเนี่ยจะต้องรู้ ว่าจุดไหนจุดไหนเนี่ยมันชื่อว่าอะไรนะครับผมอย่างเช่น step ง่ายๆเนี่ยก็คือต้องรู้ว่ามันมีตรงนี้ชื่อว่า stair นะครับผมตรงนี้จะชื่อว่า apps นะครับผมและตรงนี้เนี่ยจะชื่อว่า van นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วตรงนี้ก็คือ B site นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็คือ A site นะครับผมตรงนี้คือ A main นะครับผมแล้วก็ตรงนู้นคือ Palace นะครับผมก็คือมันช่วยในการทำให้ทั้งทีมเนี่ยรู้ว่าศัตรูเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับผมเป็นไงกันบ้างกับ7 trick ที่ผมบอกไปนะครับผมถ้าใช้แล้วเนี่ยถ้าใช้ได้ผลแล้วเนี่ย อย่าลืมบอกผมในใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะผมอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะเพื่อให้เพื่อนๆดูนะผมเพื่อนๆเนี่ยจะเก่งขึ้นมาทันทีเลยนะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้สวัสดีครับ อ้าวเฮียล่วงเฉยล่วงด้วยอ้าวไม่ล่วงวะ เอ้าไม่ล่วง